เร้นรักมาเฟีย อี พี ยี่สิบเจ็ด โดยพี่จ๋าพิมพ์ชนก เกิดอะไรขึ้น เออ ผู้กอง คำถามทีแรกเสียงดังแต่เมื่อเห็นว่าใครตามมาด้านหลัง คำเรียกขานอีกฝ่ายจึงแผ่วลง กันเสียงเล็ดลอดไปถึงคนตัวสูงที่ตามมาติดๆ จันปลีกตัวมาได้แล้วเหรอ อัคคีดีใจที่ชมจันติดต่อเข้ามา แอบกังวลอยู่หลายอย่าง ทั้งเรื่องเธอจะโดนรวบหัวรวบหาง จากชื่อเสียงเล่ยฟานในความเจ้าชู้ไม่ใช่เด็กอมมือเลย อยู่กันแบบนั้นบางทีอาจเสียเปรียบ แม้ส่วนหนึ่งอัคคีเชื่อในฝีมือชมจันทร์ว่าคงจะหาทางเอาตัวรอดได้ ไม่ได้สิ ไม่ได้แล้วทำไมติดต่อผมมาได้ล่ะ ทั้งที่ผมพยายามติดต่อคุณอยู่นะ อัคคีสงสัยหรือว่าชมจันทร์แค่ปลีกตัวมาได้ชั่วคราว ไว้ค่อยอธิบายตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เสียงดังลั่นเมื่อกี้คือหมายความว่ายังไง พวกมันหักหลังกันเองนะสิ จากที่ซุ่มดู พวกมันแลกเปลี่ยนอาวุธกันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นทีมตำรวจสากลจะเข้ามารวบตัวทันที ทีมพิเศษมีสมาชิกร่วมงานกันหลายประเทศ แลกเปลี่ยนบุคลากรกันเพื่อความมั่นคงทางความปลอดภัยทั่วโลก ตรงไหนล่ะ หญิงสาวถามออกไปด้วยความร้อนรน เกรงผู้โดยสารมากมายพลอยโดนลูกหลงไปด้วย ดังนั้นเรื่องของเธอที่พยายามปิดบังเล่ยฟานอาจไม่สามารถเก็บไว้ได้อีกต่อไป ด้วยเกิดการปะทะโดยมีอาวุธเข้ามาร่วมแบบนี้ เรื่องทุกอย่างคงต้องแดงแน่ๆ ดาดฟ้าเรือนะสิ อัคคีบอกสถานที่พลพรรคซุ่มดูอยู่ เมื่อรู้สถานที่แล้วชมจันทร์จึงวิ่งด้วยรองเท้าส้นสูง ลืมความไม่คล่องตัวฉับพลัน เล่ยฟานตามมาติดๆ ผู้หญิงคนนี้เดินเหินคล่องแคล่วบนรองเท้าส้นสูง แถมยังพูดอะไรกับใครราวกับรู้ว่าเหตุการณ์เสียงดังนะสนั่นนั้นเมื่อกี้มันคืออะไร คุณจะไปไหนจัน เล่ยฟานเอ่ยถามพร้อมกับกระชากร่างบางให้หยุดวิ่ง ไปดูเหตุการณ์ค่ะ หญิงสาวตอบอย่างห้าวหาญยิ่งกว่าชายชาตรี คุณเป็นผู้หญิงนะ ให้คนของผมกับผมไปดูดีกว่า คุณอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัย เชื่อผมนะ มีอย่างที่ไหนเป็นผู้หญิงหนำซ้ำสวมชุดแบบนี้ ทำไมไม่รู้จักกลัวบ้าง ปล่อยหน้าที่ปกป้องดูแลเป็นหน้าที่ของผู้ชายอย่างเขาดีกว่า อ๋อ เอางั้นเหรอคะ ได้โอกาสสลัดเขาทิ้งแล้ว การเอออเห็นด้วยกับเขาน่าจะเป็นหนทางที่ดีกับสถานการณ์ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อย่าไปไหนจนกว่าเหตุการณ์จะสงบ หรือไม่ก็จนกว่าเคลียร์ทุกอย่างได้แล้ว เขาสั่งโดยไร้ทีท่าอ่อนข้อ เพราะเป็นห่วงสวัสดิภาพของหญิงสาวมากกว่าจะปล่อยให้เธอไปเผชิญอันตราย อ๋อ เข้าใจค่ะ เข้าใจ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คนแกล้งหัวอ่อนทำตัวว่าง่ายเข้าใจคำสั่งโดยไม่บิดพริ้ว คนหัวอ่อนแอบซ่อนการวางแผนทางหนีทีไล่ไว้เรียบร้อย ขอให้คล้อยหลังเล่ยฟาน ก่อนก็แล้วกัน เธอจะเผ่นแน่ ใครจะอยู่เป็นนางในวรรณคดี เรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้ล่ะ อย่างฉันผ้าเขายุ่มกองไว้ต่างหากแล้วเล่ยฟาน รับร่างสูงวัยของชายหนุ่ม ชมจันทร์ก็ลัดเลาะไปอีกฝั่ง ระหว่างทางที่ลัดเลาะเพื่อไปยังดาดฟ้าต้องผ่านห้องนั้นห้องนี้ สายตาว่องไวดุจเหยี่ยวของหญิงสาวปะทะกับเหตุการณ์เบื้องหน้า ชายยุโรปตัวสูงหนวดเคราเขียวครึ้ม กับชายชาวจีนที่เธอจำได้ดีว่าเป็นพ่อครัวตัวแสบกำลังยื้อแย่งกระเป๋าใบหนึ่งกันอยู่อย่างเอาเป็นเอาตาย แต่แล้วกระเป๋าใบนั้นกลับกระเด็นมาตกตรงหน้าเธอ ชมจันทร์ไม่ต้องรอให้ใครสั่ง สมองเธอสั่งเองว่าควรจะทำอย่างไร ร่างบางคล่องแคล่ว กระโจนรวบกระเป๋าสีดำบุนวม แบบกระเป๋าเอกสาร หรือกระเป๋าเจมส์บอนด์อย่างที่คนเรียกติดปาก ส่งกระเป๋ามาอีหนู อีวานสั่งหญิงสาวที่แส่เข้ามาในสมรภูมิแก่งแย่ง ส่งมาให้ฉัน ธวัชชัยพ่อครัวจอมปลอมสั่งบ้าง ทั้งสองต่างยื่นมือไปตรงหน้าชมจันทร์ไม่ต่างกัน นั่นกระเป๋าฉัน อีวานว่า ของฉันต่างหากคนสวย ต่างคนต่างเสนอตัวว่าเป็นเจ้าของกระเป๋า ตกลงของใครกันแน่คะ ชมจันทร์ถามพาซื่อ ต่อให้ใครถือกรรมสิทธิ์ เธอก็ไม่ยอมส่งให้ทั้งนั้นแหละ ของฉัน ของฉัน สองคนอ้างเป็นเจ้าของพร้อมกัน ทั้งคู่ยังคงถกเถียงกัน การมีกรรมสิทธิ์ในกระเป๋าใบเขื่องที่น้ำหนักไม่ใช่เล่นๆ คนตัวเล็กอย่างชมจันทร์รับรู้ถึงน้ำหนักของมันได้เป็นอย่างดี ถ้าของในนี้คืออาวุธเคมีมันคงมีมากพอดู เรื่องอะไรจะส่งให้วายร้ายกระหายความหายนะอย่างพวกมัน ส่งมา ถ้าไม่ส่งมาหัวกระจุยแน่คนสวย อีวานชักอาวุธจากที่ซ่อนเล็งไปยังสาวสวยเพื่อขู่ หาเรื่องใส่ตัวเองซุ่มซ่ามมาอยู่กลางเหตุการณ์เองนี่ ให้ตาย ขู่กันซะด้วย น่ากลัวชะมัด เอ้า ส่งก็ส่ง เฮ้ยไม่ได้ ส่งมาให้ฉัน ชมจันทร์มองหน้าคนนั้นทีคนนี้ที เธอไม่กลัวความตาย เพื่อชาติ ต่อให้ต้องกระโดดลงปล่องภูเขาไฟ เธอก็ยอม เธอแสดงท่วงท่าคล้ายจะโยนกระเป๋าให้กับอีวานที่เจาะอาวุธมายังเธอ แต่กลับแกว่งไปมากลางอากาศ เฮ้ย ทั้งอีวานและพ่อครัวตัวแสบต่างตาตื่น ร้องเสียงหลงพร้อมกัน ถ้าของในกระเป๋านั้นกระทบกระเทือน เรือทั้งลำคนสี่พันกว่าคนบนเรือนี้ได้แหลกไปพร้อมกับกระเป๋าแน่ ทั้งสองกระโจนคว้ากระเป๋าที่หญิงสาวช่างแสโยนขึ้นฟ้า หากแต่รอจนหลายวินาที กระเป๋าที่ว่ากลับไม่ตกกระทบมือใครทั้งนั้น หรือแม้แต่ตกพื้นก็ตาม แต่เมื่อจับทางได้ร่างบางพร้อมกระเป๋าแจ้นหนีไปอีกทาง ทั้งสองวิ่งตามชมจันทร์หมายแย่งกระเป๋าคืน อีวานต้องการสิ่งของในกระเป๋าโดยไม่เสียเงินสักเซนเดียว ส่วนธวัชชัยเมื่อไม่ได้สิ่งแลกเปลี่ยนกลับไปให้นายเหนือหัว เขาก็ต้องเก็บของกลับคืนขณะที่ชมจันทร์มีหน้าที่จับผู้ร้ายพร้อมของกลางไปดำเนินคดีขยายผล เพื่อนำพวกพ่อค้าอาวุธทำลายโลกไปชดใช้ความผิด หญิงสาววิ่งลับสายตาคนทั้งสองหายเข้าไปในมุมลับตา คาดการคงพ้นสายตาและการตามล่า จากนั้นรีบร้อนเปิดกระเป๋าเพื่อดูว่าอะไรกันแน่อยู่ในนั้น ถ้าเป็นอาวุธที่พัฒนามาจากพวกนักวิทยาศาสตร์ ตามที่ได้ข้อมูลมาจริง คงต้องหาทางนำกลับไปเพื่อทำลาย กระเป๋าตั้งรหัส แต่นั่นไม่ยากเกินความสามารถของตำรวจสาวที่ถูกส่งไปฝึกมาอย่างชำนาญจากหน่วยงานต่างๆทั่วโลก เพราะโครงการนี้เป็นโครงการร่วมมือระหว่างหลายชาติ มือบางล้วงหยิบบางอย่างในกระเป๋า หยิบแผ่นสี่เหลี่ยมใสๆบางๆ เท่าฝ่ามือออกมาคล้ายกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ มันคือสแกนบาร์ที่สามารถสแกนหารหัสเข้าออกและรหัสในการเปิดอุปกรณ์นิรภัยทุกชนิด เมื่อนำเครื่องนี้ส่องกับตัวเลขจะสามารถเห็นรหัสเด่นขึ้นมาทันที ในที่สุดสิ่งที่เธอปรารถนาก็ปรากฏแสงสีเหลืองรองตรงหน้า สมองชาญฉลาด จดจำแม่นยำ พอจำได้แล้วจึงกดตัวเลขตามนั้น เสียงปลดล็อกดังกริ๊ก เลียวปากหวานยิ้มบางด้วยความสมหวัง สิ่งที่ปรากฏด้านในสร้างความตะลึงแก่สายตาเป็นอย่างมาก หลอดสารเคมีสีเหลืองขนาดเท่าพอดีกับอุ้งมือ นอนเรียงกันอยู่ด้านในจำนวนเก้าหลอดด้วยกัน ทว่าไม่มีเวลาคิดมาก เมื่อเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา มือบางลนลาน วางหลอดสารเคมีสีเหลืองในมือลง แต่ยังไม่ทันได้วางลง แต่จำต้องชะงักค้าง ส่งกระเป๋าใบนั้นคืนมาซะ เสียงห้าวดุดันของคนด้านหลังสั่งหญิงสาว ไม่เพียงเสียง หากแต่มีอาวุธจ่ออยู่ที่กลางกระบาลของเธอ ชิ้นนั้นด้วย เหลือไปเห็นอีกชิ้นที่อยู่ในมือของเธอ จึงสั่งให้วางลงพร้อมๆกัน หยุดเดี๋ยวนี้ ขืนแกเอากระเป๋าใบนั้นไป แกได้เป็นศพแน่อีวาน คราวนี้อีวานโดนธวัชชัยเจาะอาวุธไว้ตรงด้านหลังบ้าง สถานการณ์ไม่สู้ดีนักในตอนนี้ หญิงสาวถือหลอดเคมีไว้ในมือ ไม่รู้ว่าควรเลือกวางลงหรือโยนมันทิ้ง แต่อย่างหลังคงไม่ได้ ถ้าเกิดระเบิดตูมตามขึ้นมา เรือทั้งลำคงพินาศ ลูกเรือผู้โดยสาร สี่พัน กว่าคนจะทำอย่างไร ต่อให้รีบอพยพเท่าไหร่ก็คงช่วยไม่ได้ เรียกว่าตายทั้งลำเลยก็ว่าได้ จันอย่าส่งให้พวกมัน เสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงนั้นเป็นเสียงผู้กองอัคคีที่วิ่งมาสมทบ ไม่ใช่แค่ผู้กองอัคคี แต่ยังมีใครบางคนวิ่งตามมาด้วย ให้ตายเถอะ ความลับถูกเปิดเผยแน่ เล่ยฟานมองชมจันอย่างค้นคว้า อะไรกันจัน ผมบอกให้คุณอยู่เฉยๆไง แฮ่ๆ หญิงสาวยิ้มแย่ๆ โถพ่อคุณ หน้าที่ของฉัน ฉันจะอยู่เฉยได้ยังไง แล้วนี่แห่กันมาทั้งประเทศเลยเลยเนี่ย ไม่มีมหรสพดูซะหน่อย คนสวยครวญในใจ ส่วนมือยังกำหลอดสารเคมีไว้แน่น วางอาวุธซะอีวาน นายถูกจับแล้ว งั้นเหรอ คนอย่างอีวานนะ ถูกจับ บ้าแล้ว สารระบบที่ไหนบรรจุไว้ หันมาช้าๆ ทิ้งอาวุธลง แล้วเขี่ยมันมาทางนี้ ผู้กองอัคคีสั่งด้วยสายตาระแวดระวังในการขยับของอีวาน นายด้วยธวัชชัย หันไปสั่งพ่อครัวตัวแสบด้วยเช่นกัน ผู้ร้ายสองคนที่ใช้เรือสำราญเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนสินค้า ค่อยๆย่อกาย ทิ้งอาวุธลง สมองคิดเอาของคืน และหาทางหนีไปจากที่นี่ เสียงดังสนั่นก่อนหน้านั้นทั้งอีวานและธวัชชัย ไม่ได้สนใจว่าจะมีใครเจ็บใครตาย เพียงแต่เขาได้ของและรอดไปจากที่นี่เป็นพอ จากนั้นเขาจะได้นำสารเคมีเหล่านี้ไปขายต่อกับรัฐบาลแต่ละประเทศ หน้าที่ของเขาจบลงแค่รับเงิน การตกลงซื้อขายสิ่งนี้เกิดขึ้นร่วมสี่ปี เพื่อรอให้ผลการค้นคว้าวิจัยได้ผลออกมาอย่างงดงาม แล้วตอนนี้ก็คือได้ผลที่งดงามของมันแล้ว จันมาหาผม ผมจะปกป้องคุณ เล่ยฟานเรียกหญิงสาวขณะเธออยู่ในวงล้อมผู้ร้ายสองฝ่าย ร่างบางก้าวขยับ ไม่ได้ตั้งใจต้องการให้ตัวเองเป็นนกน้อยในกรงทองของใคร หรือต้องมีใครมาดูแล นั่นมันอะไรผู้กอง เล่ยฟานเอ่ยถามนายตำรวจที่จัดการผู้ร้ายตายเกลื่อนบนดาดฟ้า ขณะเจ้าของเรือวิ่งขึ้นไปดูเหตุการณ์ การประจันหน้าอย่างโกลาหลด้วยลูกกระสุนไม่ต่างอะไรกับงานฉลองตรุษจีน เรื่องนี้ต้องมีใครรับผิดชอบ ทั้งๆที่ห้ามทุกคนพกอาวุธขึ้นเรือ แล้วนี่อะไร อาวุธครบมืออย่างกับมาทำสงครามอ่าวเปอร์เซีย สิ่งต้องห้ามและอันตรายที่สุดในโลก อยู่ในมือจัน แค่อันเดียวสามารถระเบิดเรือทั้งลำได้สบายๆ ว่าไงนะ ทำไมในเรือผมมีของอันตรายแบบนี้ด้วย มาตรการความปลอดภัยละหลวมเกินไปแล้ว นี่ไม่ใช่บริการอย่างมืออาชีพของซีธานหวังแน่ เรื่องนี้รับรองต้องมีใครสักคนรับผิดชอบ เป็นครั้งแรกที่ชมจันทร์ต้องสงบตัวเอง ไม่ให้ออกตัวช่วยทีมมากเกินไป ไม่ใช่รักตัวกลัวตาย แต่เพราะความลับที่เก็บงำไว้ในภารกิจนี้ อาจต้องถูกเปิดเผยต่อหน้าเล่ยฟาน ถ้าเธอชักอาวุธออกมาต่อสู้กับผู้ร้าย เขายังเข้าใจผิด คิดว่าเธอเป็นแค่ผู้อ่อนแอที่กำลังโดนผู้ร้ายล้อมตัวไว้เท่านั้นเอง แล้วถ้าเขารู้ความจริง ทั้งฐานะที่แท้จริง สิ่งที่เธอกลัวมากกว่าการถูกเปิดเผยคือสายตาตำหนิจากเขา สายตาซึ่งไม่มีเธออยู่ในนั้น และสายตาซึ่งไม่อยากปกป้องเธออีกแล้วหากเขารู้ความจริง จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ไว้มาต่อใน อี พี หน้า แล้วว่าความลับของชมจันทร์จะถูกเปิดเผยหรือไม่ และสายตาของเล่ยฟานที่มองชมจันทร์จะมองด้วยท่าทางแบบไหน ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Love Novel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ